สวัสดีเด้อจ้า ตอนนี้ก็จะมาย่างเก็บเห็ดกันเด้อจ้า เข้าป่ามา ตอนนี้เฮาก็อยู่ในป่าเด้อจ้า มาพาเก็บเห็ดกันจ้า นี่จ้า ป่าก็จะอยู่ประมาณนี้แหละจ้า ป่า อันนี้เฮาก็มาอยู่ในป่าแล้ว เฮาก็เข้ามาได้สักพักแล้วค่ะ ตอนนี้เฮาก็มาย่างเนาะจ้า ย่างหาเห็ดนี่เฮาก็เพิ่งได้เห็ดน้อยเดียวเองค่ะ ยังบ่ทันได้หลายเลยค่ะ มันก็ได้เห็ดแค่นี้เองค่ะ นี่จ้ะ มันก็จะอยู่ประมาณจั่งซี้เด้อจ้ะ เห็ดมันก็จะเริ่มห่างๆแล้วเด้อจ้ะ เพราะว่ามันอากาศมันเริ่มเย็นแล้ว นี่จ้ะ อยู่เป็นจุ่ม อันนี้ก็คือเหลือจากที่เฮาเก็บงวดที่แล้วนะคะ ที่เฮาเก็บงวดที่แล้ว มันก็จะมีเหลือแหน่กระห้องกระแห้ง แต่ก็จิบ่ได้หลายปานใดเด้อค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ก็จะพอให้ได้เก็บอยู่ค่ะ เห็ดรอบนี้นะจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วมั้งค่ะ เพราะว่าเท่าที่สังเกตเบิ่งนี่บ่มีเห็ดน้อยขึ้นแล้วเด้อจ้ะ มันเพราะอากาศมันเย็นแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ดอกเห็ด เพราะว่าฝนมันตกเบิดมื้อเบิดคืนเด้อค่ะ เห็ดมันก็เลยส่ำน้ำค่ะ นะจ๊ะ นะคะ อยู่ใต้ต้นไม้ต้นไหลจั่งซี้เด้อค่ะ ขาเหลืองๆค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ อยู่ใต้ใบไม้นะคะ ก็อาจจะบ่หลายปานใด แต่ก็พอให้เฮาได้เก็บอยู่เนาะจ้ะ จ้ะ ใต้พุ่มไม้ แต่กิ่งไม้กิ่งไหลนี่ก็มีเด้อค่ะพุ้นนะ ก็พอให้เฮาได้เล็มอยู่ ดอกเห็ดมีแต่งามๆค่ะ ขาใหญ่ๆค่ะ เนี่ย ละแวกนี่ก็จะเป็นเนี่ย ประมาณนี้เด้อค่ะ ก็จะมีอยู่เรื่อยๆเด้อค่ะ กระห้องกระแห้งก็บ่เป็นหยังค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เห็นบ่ค่ะ เนี่ยก็จะขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวเฮาเก็บแถวๆนี้แล้ว แล้วเฮาก็จะเข้าไปหาเก็บทางในเด้อค่ะ ที่เฮาเพาะกันไว้นี่ โอ้ย หม่องนี้แหม นึกว่ามันสิใหญ่แล้ว เบิ่งมันยังบ่ทันใหญ่เด้อค่ะ พุ้นน่ะ ขาเหลืองๆ หลังดำๆ เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆเด้อค่ะ นี่ก็จะประมาณเนี้ยค่ะ พู้นยาวไปฮอดพุ้น แนมไปเห็นแต่ขาเหลืองๆ น้อยๆ เด้อค่ะ ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวจะพาไปหาเบิ่งหม่องใหม่ค่ะ หลังจากเฮาเก็บเห็ดป่านั่นแล้ว เฮาก็จิมาย่างกันต่อเนาะค่ะ เบิ่งค่ะ ป่าเห็ดทางในเด้อค่ะ แต่ว่าแถวนี้มันบ่ค่อยมี ปู๊น ต้องข้ามไปป่าทางพุ้นค่ะ ตอนนี้ยังย่างบ่ฮอด ก็อีกสักพักใหญ่ๆ พุ้นเด้อค่ะ เฮาก็ย่างนำทางเรื่อยๆ ไปก่อนตอนนี้ ค่อยย่างค่อยหาไปเพื่อฟลุก เพื่อเฮาไปพ้อหม่องใหม่เด้อค่ะ ส่วนสิย่างฮอดทางในมันก็อีกโดนอยู่นั่นล่ะ ค่อยหาไปย่างเล่นๆ ไปก็บ่เป็นหยังค่ะ บ่ต้องฟ้าว ฟ้าวหลายมันเมื่อย มันหนัก ค่อยเป็นค่อยไป หม่องนี้ก็จักมีบ่ดอก บ่เคยเข้ามาจักเทื่อ ได้ลองเข้ามาหาเบิ่งก่อนนะ หาพ้อ มาบ่ได้ก็มีแต่ย่างกายตลอดป่านี่ โอ้ มันก็จะบ่มีอีหลีแหละเนาะ บ่เห็นมีหยัง แปนเอิดเติดอยู่ มีแต่ขี้กระต่าย โอ้ย กะต่าเฮาก็เริ่มหนักแล้วเนาะค่ะ ได้เคิ่งถุงกีวีแล้วเก็บป่องนั่นมา แล้วเฮาก็ยังสิอยากไปต่ออีกอยู่ เพราะมื้ออื่นนี่เฮาก็สิบ่ว่าง สิไปทางลัดบ่นอ เอ้า ไปทางลัดลองเบิ่ง ทางนี้ก็บ่เคยมาเด้อค่ะ เดี๋ยวลองไปเบิ่งเพื่อ ก่อนเป็นทางเขาเกตใหม่ เป็นเขาตัดต้นไม้ออกนั่นค่ะ เบิ่ง แต่ก่อนก็มีแต่ป่าเห็ด เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาตัดต้นไม้ออก ต้นไม้มันใหญ่ เขาก็ตัดออก เฮ็ดฟืนเฮ็ดหยังไว้ใส่หน้าหนาวกัน ก็เลยต้องโล่ง ป่าเห็ดก็เลยต้องใช้เวลาย่างไกล สั่วต้นไม้มันสิยาว สั่วจะได้เก็บเห็ดอีก ป่านี่ก็ได้ เบิ่งค่ะ ต้นอันนี้ก็งามๆ เนาะค่ะ ต้นแคเบอรี่ มันได้อากาศ ได้ฝน ได้ฝน ได้น้ำ ฝนตก อากาศเย็นขึ้น งามเก่งเพ่งอยู่ แต่หางบ่มีหน่วยให้เก็บดอก อ๋อ บัดนี้เฮาก็มาบรรจบกันหม่องนี้แล้วเด้อค่ะ หม่องถนนป่าไม้นี่ค่ะ เห็ดแนวอื่นก็บ่มีขึ้นแล้วที่กินได้ มีแต่เห็ดตายเบี้ย เอ๊ะ จิลัดไปหม่องใดดีน้อ ไปหม่องนี้ละ นี่เฮาจะไปป่าตรงข้ามนั่นเด้อค่ะ ไปเก็บเห็ดป่าตรงข้ามนั่น แต่ทางก็สิยากแน่เบิ่ง หก มื้อนี้เฮาก็ยังบ่ทันฮู้เนาะค่ะ ว่าป่านี่สิมีเห็ดให้เฮาเก็บบ่ แต่ว่าว่างวดที่แล้วที่เฮามานั่น งวดที่แล้วที่เฮามานั่น เห็ดมันน้อยมันก็หลายอยู่แหมค่ะ แม่นสิบ่ได้เราก็ยังได้เคิ่งถุงกีวีอยู่ นี่เด้อค่ะ ป่านี่เด้อค่ะ เฮาจะขึ้นไปเก็บเห็ดนะคะ ป่านี่ แต่เฮาก็จิลอดอุ้มไปเด้อค่ะ เพราะว่า เฮาก็จิลัดไปหม่องนี้ดีกว่าเนาะ แล้วเฮาก็จิไปทะลุทางนั้น ธรรมชาติบ้านนี่ก็ประมาณนี้แหละค่ะ เขาตัดต้นไม้กิ่งไม้ใบไม้ใบไหล เขาก็บ่ได้ตัดถิ่มเด้อค่ะ เขาก็กองไว้ เดี๋ยวหิมะมา กบมันก็จะเปื่อย โอ้ย ปวดแขน แขนจัง ค่ะ นี่เฮาก็เข้ามาในป่าแล้วเด้อจ้ะ เฮาก็แนมหาเห็ดกันเนาะจ้ะ โอ้ นี่พอแล้วค่ะ จุ่มหน่อยนึง ก็ได้อยู่ประมาณนี้เด้อค่ะ เรื่องถุงกีวีเฮานี่ แล้วเฮาก็จะเก็บกันต่ออีกค่ะ นี่จุ่มหนึ่งค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่จุ่มหนึ่ง ก็สิประมาณนี้แหละค่ะ เก็บเห็ดเนาะ เก็บนะ เผื่อเฮาตัดขามัน เฮาก็จะเก็บเอา น่ะ ดอกกำลังงามเลยค่ะ ส่องเบิ่งทางในมาจักหน่อยค่ะ มีบ่ บ่มี เฮาก็จะขึ้นไปทางนี้ต่อ มันก็จะห่างแน่อยู่เด้อจ้ะนี่ ดอกเห็ด เพราะว่าเบิ่งขามัน อยู่ประมาณนี้ เออ นี่จ้ะ โอ้ย กำลังงามเลยค่ะ นี่ พี้ ปู๊น อยู่ปู๊นอีกจุ่มหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บป้อนนี้ก่อนเด้อค่ะ นี่จุ่มหนึ่งค่ะ อีกจุ่มหนึ่ง มาจ้ะ โอ้ย เบิ่งหม่องนี้เด้อค่ะ เห็นบ่นี่ค่ะ ดอกเห็ด มีแต่ดอกงามๆ ค่ะ ขึ้นหลายนำ พุ้นนะ เหลืองเออเฮออยู่ทางใน นั่นเด้อค่ะ ดอกกำลังเป็นตากิน นี่ค่ะ เหลืองค่ะ งาม เดี๋ยวเราเก็บบ่อนนี้ก่อนเด้อค่ะ แล้วเราจะไปกันต่อ โอ้ย พุ้นนะ ดอกเห็ด ขึ้นหลายเด้อค่ะ พุ้นนะ หัวสับลาบอยู่ นึกว่ามันจิเบิดแล้ว ยังบ่ทันเบิดอยู่พุ้น ลงไปทางต่ำๆ พุ้นแฮงหลาย นะ อันนี้ก็แม่นเด้อค่ะนี่ เห็ด อันนี้ก็แม่นเด้อค่ะนี่ จะอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ พุ้นค่ะ กำลังขึ้นทางในหัวซาบลาบอยู่ โอ้ย ย่างมาตั้งโดนนะคะพุ้นนะ กำลังมาพ้อ ทางในพุ่นมีหลายอยู่เด้อค่ะ พุ่น พุ่น พุ่นค่ะ เห็นบ่ หัวสุบลึบอยู่ ตอนนี้เฮาก็จะได้เวลากลับแล้วเด้อค่ะ เบิ่งสภาพอากาศเกือบจะ 4 โมงบาดนี้ มันเข้าหน้าหนาวแล้ว เริ่มหน้าหนาวแล้ว ใบไม้ก็ร่วงเบิดเหลืองเบิดแล้ว ประมาณนี้ล่ะค่ะ เนี่ยก็จะได้เวลากลับกันแล้ว ไป ได้หลายพอควรเหรอ นี่เด้อค่ะ กะต่าเห็ดค่ะ บ่เต็มก็บ่เป็นหยังค่ะ ในถุงปุ๋ย ในถุงกีวีเฮาก็มีอยู่เนาะค่ะ เออ เพราะว่ามันมืดแล้ว ตัวจะไปเลือกเห็ดอีก ตัวจะย่างออกไปฮอดก็อีกไกลอยู่ค่ะ ฝนก็รินแสะๆ อยู่ แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวฮอดบ้านจะไปให้เบิ่งว่าได้หลายปานใด เห็ดมื้อนี้เฮาจะได้จักประมาณจักกิโลค่ะ